คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคก็กราบสวีดัสสวัสดีพี่น้องชาวโลมาที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเลซี่วันทูเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาที่ทุนหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ เบ็ด เจ็ดจุดห้า ไปดูกันเลยนะครับ ไปองุ่นมาห้าบาท เคยู ไป ลุยกันต่อยาวๆนะครับ คลิปนี้หาข้าวกับข้าวเช่นเคยนะครับ ไป โลมาช่องแรกไม่มา ไปลุ้นกันยาวๆครับ อันนี้โอ้องุ่นทำไมไม่ลงมาครับ ได้ขวานบวกแจกันบวกโล่นะครับสิบห้าบาทครับ ไม่มีต่อนะครับ ไปลุย จังหวะนี้ได้องุ่นนะครับ มีอะไรลงมาต่อไหม ยังไม่มีนะครับ ยังเงียบอยู่นะ ไปได้โลครับ มีแจกันลงมาต่อไหม ได้ขวานแทนนะครับ โอเคอยู่ครับ แบบนี้ ไปลุ้นกันยาวๆเรามันเลือดนักสู้นะทุกคนนะ ไป ไฮโลบวกองุ่นมาจังหวะนี้สวยเลย แจกันมาต่อไหม โอ้โหองุ่นลงมาก่อนว่ะ เงียบอีกแล้ว อย่างเงียบนะ สวยแจกันมา โลลงมาช่องแรก โอ้โหทำไมไม่ได้วะ ไปลุยกันต่อยาวๆนะครับ ได้องุ่นบวกโล่สิบบาทจังหวะนี้สวยอยู่ มีอะไรลงมาต่อไหมครับ ยังไม่มีนะครับ ไปลุย โอ้โหเงียบเลยวะ เงียบไหมจังหวะนี้เงียบอีกแล้ว สวยโบนัสเข้าอ่ะทุกคนเบ็ด เจ็ดจุดห้า นะครับ ขอฟันแมวโพงหนักๆขอให้หลังหักเลยนะทุกคนนะ ขอดาบคู่นะ ไป ลุยกันเลยขวาร้ายซ้ายดีกลางโอ้โหโดนโล่นะ ไป ขอฟันบ้างเหอะ ขวาร้ายซ้ายดีซ้ายดีโอ้โหซ้ายไม่ดีเลยว่ะจังหวะนี้ อย่าว่า เลซี่สามโลนะครับไม่เอานะแบบนี้โอ้โหโอเคโอ้โหโดดเป็นกบเลยว่ะไอแมวโพงนี่ขออีกเถอะโอ้โหเต็มละโอ้โหไม่เต็มว่ะโดดเป็นกบเลยขออีกสักทีเถอะ โอ้โหโดนโล่อีกแล้ว เลซี่สามโลจริงๆว่ะครับทุกคน แบบนี้มันก็ไม่ไหวนะครับ บวกมาที่หกสิบเจ็ดบาทนะครับ เข้าโบนัสครั้งนี้ไม่คุ้มเลยว่ะครับทุกคน มาลุย เรามันสายลุยอยู่แล้วครับ ไม่ได้เงินไม่เป็นไรครับ ขอแค่ได้ใจท่านผู้ชมก็พอครับ ไปลุยกันต่อยาวๆครับ คำเตือนนะครับ คลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใดนะครับ ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะครับ โลมาต่อสวย ลุ้นฟรีเกมเลยจังหวะนี้ โอ้โห ได้ฟรีเกมจริงๆครับทุกคน ครั้งที่สี่เรามาลุ้นครั้งที่ห้า ครั้งที่ห้าก็มาเป็นที่เรียบร้อยครับ ครั้งที่สิบจะมาไหมลุ้นกัน ไม่มานะครับ ออกจากโบนัสก็มาเข้าฟรีเกมเลยนะครับทุกคน ฟรีเกมห้าครั้งครับ ไปลุย โอ้โห ไม่ได้องุ่นนะ จังหวะนี้สวย ยี่สิบเอ็ดบาทนะ ไป ลุยกันต่อ ขอแบบไม่เกลือนะครับ ลุย โอ้โห เงียบ อย่างเงียบ ผมได้กลิ่นของความเค็มมาเลยจังหวะนี้ เค็มจริงๆด้วยครับทุกคน เอ่อ สำหรับใครที่มีสูตรดีๆก็ เม้นมาแนะนำกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ สูตร ร้อยบาทครับ แตก สามร้อยห้าสิบ ผมแจกไปเลยครับ ห้าสิบบาทครับ สูตรแตกแจกจริงครับ สูตรดีสูตรเด็ด เม้นมากันได้เลยนะครับ ไป เจอกันต่อครับ สวย เจอกันห้าช่อง สิบแปดบาทครับ มาลุ้นคอมโบที่สี่ สวย โลมา ขออีกสักคอมโบเหอะมาไหม สวยจังหวะนี้ องุ่นห้าช่องนะ สิบแปดบาทนะ เพิ่งออกจากฟรีเกมมาก็เข้าอีกนะทุกคน ทั้งโบนัสทั้งฟรีเกม อะไรมันจะขนาดนี้ครับ ไป ฟรีเกมห้าครั้งนะ เรามาลุ้นกัน จะบวกเท่าไหร่นะครับวันนี้นะ แจกันมาสวย มีอะไรลงมาต่อไหม ไม่มีวะ ไป โอ้โห อย่าได้กลิ่นของความเค็มเลยนะทุกคนนะ ผมไม่ชอบเลย กลิ่นของความเค็มเนี่ย ไป สามบาทเลยนะครับ มีอะไรมาต่อไหม ไม่มี ฟรีเกมครั้งนี้ผมว่ามันเค็มอยู่นะครับ บวกมาอีกที่ห้าสิบเจ็ดบาทนะครับ เรามาลุยกันที่เบ็ด สิบจุดห้า กันนะครับ ไป องุ่นมา สามจุดห้า บาท ได้อยู่ ลุย ไม่มาว่ะ เขาปาดหนักๆบ้างหึ โบนัสนี่ล่อจริงๆนะทุกคน ล่อมากๆเลย สวย โล สิบบาท มีอะไรต่อไหม ยังไม่มีนะ เขาปาดหนักๆฮะ ไป ลุย โอ้โห โบนัสมันล่ออีกเลย มันจะอะไรนักหนาวะ เดี๋ยววันหน้าขอฟันหนักๆนะ เจ้าแมวโพงน้อย ลุย โอ้ยอย่างเงียบดิอย่างเงียบนะ สวยโล่มา โอเคอยู่ มีอะไรลงมาต่อไหม ไม่มี ไปลุย มันสายลุยอยู่แล้วนะทุกคนเราไม่กลัวหรอกแค่นี้ ไป ลงมาต่อไปลุย โอ้อย่างเงียบนะอย่างเงียบนะพี่ไม่ชอบเลยนะหนูนะ พี่ไม่ชอบอะไรที่เป็นความเงียบสวยโลก เจอกันลงมาต่อไหม ไม่มาว่ะเรียกยากจริงว่ะ ไป ไม่มีอะไรต่อนะ โลมาสวยอยู่จังหวะนี้โลบวกสิงโต งุ่นลงมา ทั้งงุ่นทั้งแจกันบอกกันสามสิบเอ็ดบาทจังหวะนี้โอเคเลย ไม่ต่อนะทุกคนนะ ช็อตนี้ก็ได้อยู่นะครับนะ สี่สิบห้าบาทแล้วบวกมาเนี่ยไปลุยกันเจกันบวกขวานสวยสิบบาทนะ สิบจุดห้ามีอะไรต่อไหม เจกันต่อ มา ขออีกสองคอมโบเข้าฟรีเกมโอ้โหมีมาเลยว่ะ ลุยกันต่ออีกยาวนะครับคลิปนี้นะ เราไม่เลื่อนนักสู้นะ โอ้ยอย่างเงียบนะอย่างเงียบนะพี่ไม่ชอบนะสวยโลห้าช่องนะครับนะห้าสิบสองบาทจังหวะนี้ มีอะไรต่อไหมไม่มีนะ เพราะแบบหนักๆอ่ะโลห้าช่องอ่ะสิบช่องอย่างดีเลยครับทุกคนไปองุ่น โลลงมาต่อไหมโอ้โหเงียบเลยนะ โลนะ ไปโอ้โหโบนัสล่อจริงๆว่ะ ไอ้วายสวยขอองุ่นมาช่องแรกองุ่น โอ้โห ไม่มาเลยนะองุ่นนะ เรียกยากมากเลยนะทุกวันนี้เนี่ย ไปเลย โลบวกองุ่นบวกแจกันสิบสี่บาทโอเคอยู่ องุ่นต่อนะ มีอะไรลงมาต่ออีกไหมขอฟรีเกมเหอะโอ้โหไม่ลงเลย ยังต้องสู้กันต่อนะครับ มา โอ้โหเงียบไม่เงียบนะไม่เงียบนะ ไม่เงียบนะไม่เอาแบบนี้นะ โอ้โหโบนัสต้องล่อว่ะ ล่อโคตรจะล่อเลยว่ะ มันจะอะไรนักหนาสวย โลห้าช่องห้าสิบสองบาทจุดห้าสิบ ไป ลุยกันต่อ ขอเข้าฟรีเกมอีกสักครั้งก็น่าจะพอแล้วนะทุกคนนะไปสิบสี่บาทช็อตนี้โอเคอยู่นะ องุ่นไหมโอ้โหไม่มาเลยนะองุ่น ลุยกันต่อครับไป เฮโร่บวกแจกันสวยครับสิบสี่บาทครับ มีอะไรต่อไหมไม่มี เขาแบบปาดหนักๆเหอะ เต็มช่องอ่ะ หรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่าเต็มเขียงนะครับเต็มเขียง โลมาสวย องุ่นช่องแรกมาหรือไม่ องุ่นมา สวย มีอะไรต่อไหม น่าจะยังไม่มี ไปลุย จังหวะนี้ได้องุ่นมา มีอะไรลงมาต่อไหม ไม่มีเหมือนเดิม หรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่าไม่มีเหมือนเขานะครับ ไป แจกันต่อ โอ้โห ไม่ได้แจกันว่ะ ไปลุยกัน วันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วนะทุกคน ตกได้ตกดีจริงๆเลยฝนเนี่ย ขวานสวย มาลุ้นองุ่นกัน องุ่นจะมาไหม องุ่นมาแล้ว องุ่นมาแล้ว ขออีกสักทีเข้าฟรีเกม โอ้โห ไม่เข้าเลยนะทุกคนนะ ไปต่อ โลมาสวย น่าจะได้องุ่นกับแจกันนะครับ ไป ได้องุ่นมาสวย ได้แจกันด้วยนะครับ เรามาลุ้นฟรีเกมกันเลยนะครับ จังหวะนี้เข้าไหมครับ เข้าเป็นที่เรียบร้อยครับ ไป มีครั้งที่ห้าไหมครับ ไม่มีนะครับ มีสี่ครั้งเองครับ ไป ลุยกันครับ ฟรีเกมครั้งนี้ผมก็ว่าจะพอแล้วนะครับ ถ้ามันบวกมาเยอะครับ ไป องุ่นมาสวยเลยครับ ลุยกันต่อครับ ไป เรามันต้องสู้อยู่แล้วอ่ะ ไป ได้องุ่นไหมช็อตนี้ ช็อตนี้ได้องุ่นสวย หนุนห้าช่อง ยี่สิบเอ็ด บาทนะ มีอะไรลงมาต่อโง่ๆไหม มีขวัญลงมาต่อโง่ๆด้วยนะครับ ท่านผู้ชม มีอะไรต่ออีกไหม ไม่มีนะครับ ไปลุย แต่วันนี้ก็บวกมาที่ ห้าสิบเก้า บาทเลยนะครับ บวกอีก สิบ บาทครับ สวยครับ ได้แจกันต่อนะครับ หรือภาษาเรียกบ้านผมเรียกว่ากระโถนนะครับ ไปลุย เจ็ดสิบเจ็ด บาทแล้วครับ ขอบวกอีกสักนิดสักหน่อยครับ ก็จะเลิกแล้วล่ะครับ คลิปนี้พอจะค่ากับข้าวครับ ซื้อกับข้าวกินไปวันๆนะครับ สวยครับ แปดสิบ บาท คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ขอสวัสดีครับ